ตีนถีบ
ยันข้างล่าง
ทำการประกอบแล้วนะพี่น้อง ทำการประกอบแล้ว ประกอบ อ้าว เอาขึ้นบน ขึ้นบน ขึ้นบนก่อน เอาถีบเข้าไป ถีบด้านล่างออกไป ถีบเข้าไป แท็ก เออ โอ้ สอสมมาตรมอน ของแท้ ปานนั้นสิไปเกี่ยวให้เพิ่น รับปากเพิ่นอย่างดี เงือดหลาย ไปกับพ่อใหญ่นั่นกับเขาบ่สุก ก็ไปตั๋ว
โอ้ เพิ่นเห็นเขาได้ราคาหน้าข้างๆ เขาวันก่อน
เงือดหลาย
เพิ่นก็อยากได้ราคานำเขา 11 บาท เอ้ย 11 บาท
บ่ทันลงร่องเด้ บ่ทันลงร่องเด้นั่น ตัวกลางนั่น ตัวบนน่ะ ตัวบนบ่ทันลงร่องเด้นั่น ทำไรให้มันกระฉับกระเฉงหน่อยดิ จงเจริญ ลูกพี่เนี่ยจงเจริญ มีกูเป็นลูกน้องอะ จงเจริญ <laughs> เริ่มแล้วนะครับ เริ่มแล้ว เป็นรูปเป็นร่างแล้ว โอ้
หาน็อตมาติล่ะ น็อตมานี่ นั่น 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 นั่น
เออ นั่นแหละ น็อตกับฝา
คายมาน้ำลา
ก้อนคายอยู่นี่เดี๋ยวนี้ นั่นไงในกระป๋อง
เบอร์
เบอร์ 21
ตั้น ตั้นเหรอ
ตันแล้ว นี่นะครับพี่น้อง ประกอบข้างหนึ่งแล้วนะครับ
ใส่เขียวนะ เขียวบ้อง
เอา